แม่น้ำหนึ่งค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มากค่ะ หนึ่งปีร้อยล้านก็ถือว่ามากสำหรับสำหรับตัวตัวหนึ่งเอง เปลี่ยนแปลงในแทบจะทุกๆด้าน ใจเย็นขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการแบบค้าขาย จะทำอะไรหรือว่าเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ ดวงดีที่สุด ถูกหวยค่ะ ถูกหวยเลย น่าจะจำไม่ได้ว่าเป็นงวดไหน น่าน่าจะหลังคลอดลูกคนที่สองแล้วก็เอ่อขอจุดขอตอนนั้นน่าจะจุดขอหน้าไลฟ์สด แล้วก็จุดสามครั้งก็ได้มาเลขเดียวกัน จุดขอธูปแล้วก็เลยซื้อ ซื้อเลขนั้นเลขเดียวเลยค่ะ เยอะ <laughs> เยอะมาก แล้วก็เลยพอรอบนั้นเป็นรอบที่ถูกหวยเยอะที่สุด แต่งวดที่ถูก หลังจากนั้นมาคือตอนนั้นยังไม่ได้มีเงินมากค่ะ ก็เยอะสำหรับเราอะหลังล้านต้นๆ แต่พอหลังจากนั้นมาก็มาถูกงวดสองห้าแปดถูกเก้าล้าน ได้บูชาเองค่ะ ได้ลองบูชาเอง แล้วก็ได้บูชาด้วยแบบฟุกๆเลยดีกว่า เพราะว่าคนที่เอามาให้เราบูชาครั้งแรกเป็นลูกค้าที่เขาสั่งเสื้อผ้าสั่งชุดนอน บาติกนกอะไรพวกนี้กับเราก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อว่า คือเหมือนแต่ละคนก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน กุมารบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือของหนึ่งก็หนึ่งเชื่อในเรื่องของปีเสีย จริงๆแล้วเราศรัทธาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นปีเสียหรือว่าตะไคร่อะไรเงี้ย แต่ว่าคือสิ่งที่อยากให้ทุกคนแบบจะทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น เสริมดวงทุกคนดีขึ้นก็คือทำบุญคิดดีทำดีไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบสนใจกับคำพูดอะไรที่มันเข้ามาหรือว่าปัญหาที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันมีทางแก้ไข ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเหมือนตกอยู่ในภวังค์ของปัญหาจนแบบไม่รู้วิธีแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้แหละค่ะถ้าชอบ บหนึ่งชอบ หกสี่แปด
หาไว้ด่วน เอฟ ซี แม่น้ำหนึ่ง อย่าพลาด แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปล่อยออกมาแล้วในกลุ่ม วี ไอ พี สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจทุกๆท่านครับผม วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับผม ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับ ได้ปล่อยลงกลุ่ม วี ไอ พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ และแอดมินเพจไม่รอช้าได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอีกเช่นเคยครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะครับผม เราจะพยายามสรรหาตัวเลขเด่นเลขดังมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ตลอดเวลาครับผม ก่อนที่เราจะไปชมตัวเลขที่แม่น้ำหนึ่งได้ปล่อยออกมาในกลุ่ม เราไปชมตัวเลขสวยๆอีกเลขหนึ่งครับผม คือทะเบียนรถป้ายแดงแม่น้ำหนึ่งนั่นเองครับ หลังจากงวดที่แล้วให้โชค ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ให้กับบรรดาแฟนคลับกันอย่างคับคั่งเลยครับ สำหรับใครที่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาครับผม นี่เลยครับ ทะเบียนรถป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งครับ ถ้าใครยังไม่เห็นนี่เลยครับ เราเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกแล้วครับผม ทะเบียนหมายเลขนี้เลยครับ สี่เจ็ดห้าเก้า ครับผม สี่เจ็ดห้าเก้า สามตัวตัดได้ดังนี้ครับ สี่เจ็ดห้า เจ็ดห้าเก้า สำหรับสองตัวครับ ห้าเก้า เก้าห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หลังจากงวดที่แล้วให้โชค ห้าเจ็ด ครับผม งวดนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นเลขที่สวยเลยครับ สำหรับสามตัวท้ายครับผม เจ็ดห้าเก้า ครับ ห้าเก้า ถือว่าเป็นเลขที่อันมาหลายงวดแล้วครับผม ไม่แน่ไม่นอนครับผม เผื่อมางวดนี้ก็ได้ครับ ห้าเก้าเก้าห้า ครับผม อันมาหลายงวดมากเลย หากท่านผู้ชมชอบก็สามารถจับเลือกเล่นได้เลยนะครับ สำหรับทะเบียนรถป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งครับผม ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับ นี่ก็คือชุดแรกเกี่ยวกับตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็คือชุดนี้ก็คือป้ายแดงนั่นเองครับผม เราไปต่อกันชุดที่สองเลยครับผม ที่แม่น้ำหนึ่งได้ปล่อยล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับผม นี่เลยครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม ได้ปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากสองงวดที่ผ่านมาตัวเลขที่แม่น้ำหนึ่งได้วางไว้ ได้หลุดทั้งสองรอบเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ใครที่เป็นแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งก็ให้กำลังใจแม่น้ำหนึ่งกันต่อไปนะครับ ใครที่ยังชื่นชอบแม่น้ำหนึ่งอยู่ก็ตามแม่น้ำหนึ่งได้เลยครับผม ใครไม่ชอบแม่น้ำหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เรามาดูกันเลยครับผม ว่าตัวเลขที่แม่น้ำหนึ่งวางไว้ให้มีหมายเลขอะไรกันบ้างครับ นี่เลยครับแม่น้ำหนึ่งฟันที่เลขสี่ครับผม ตัวชอบนะครับ สี่ แปดครับผม ชอบ สี่ แปดครับ เม็ดเดียวครับแม่น้ำหนึ่งให้มาดังนี้ครับ หก สี่ แปด เม็ดเดียว หก สี่ แปดครับ เน้นที่ สี่ หก สี่ ศูนย์ หก แปด ตัวเน้น สี่ หก สี่ ศูนย์ หก แปด เจาะครับผม หก ศูนย์ สาม หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม แปด และก็ สี่ สาม ครับ ฟังอีกรอบหนึ่งครับผม แม่น้ำหนึ่งฟันที่ สี่ ครับ ชอบ สี่ แปด เม็ดเดียว สามตัวครับ หก สี่ แปด เม็ดเดียวครับผม หก สี่ แปด เน้นที่ สี่ หก สี่ ศูนย์ หก แปด และเจาะ หก ศูนย์ สาม หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม แปด และก็ สี่ สาม ครับ นี่เลยครับคือเด่นๆของแม่น้ำหนึ่งครับผม เน้นนะครับ สี่ หก สี่ ศูนย์ แล้วก็ หก แปด ครับท่านผู้ชม เม็ดเดียว หก สี่ แปด ครับ หก สี่ แปด เราไปต่อกันที่ชุดสามตัวแตกกันอีกครับผม มีสามตัวแตกด้วยครับ แม่น้ำหนึ่งได้วางไว้ดังนี้ครับผม ชุดแรกครับ หก สี่ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม หก สี่ หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก ศูนย์ แล้วก็ หก สาม ศูนย์ ครับ อีกรอบครับท่านผู้ชม หก สี่ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม หก สี่ หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก ศูนย์ และก็ หก สาม ศูนย์ ครับ นี่คือชุด สาม ตัวแตกของแม่น้ำหนึ่งที่วางไว้ให้ครับผม และนี่ก็คือบทสรุปตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับผมที่ได้วางไว้ให้ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ รัฐบาลไทยนั่นเองครับผม นี่ก็คือตัวเลขที่แม่น้ำหนึ่งวางไว้ให้ครับ เรานำมาให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยครับผม ก่อนที่แม่น้ำหนึ่งจะไลฟ์สดครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เผื่อแม่น้ำหนึ่งไม่ได้ไลฟ์สดครับท่านผู้ชม เพราะว่าแม่น้ำหนึ่งใกล้จะคลอดแล้วครับ ใครที่รอแม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดก็รอลุ้นนะครับผมว่าแม่น้ำหนึ่งจะมาไลฟ์สดได้หรือเปล่าครับ หากท่านผู้ชมชอบที่ตัวเลขแม่น้ำหนึ่งวางไว้ให้ หรือจะเป็นเลขรถทะเบียนป้ายแดง ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนครับผม ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พระคุ้มครองเทวดารักษาครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ